อนาคามีในภพมนุษย์ นัยยะที่หนึ่ง อานนท์ในทักขิณาปาติปุคลิกทั้ง14ประการนั้น บุคคลให้ทานในสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผลทักขิณาได้100 เท่า ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีลพึงหวังผลทักขิณาได้1,000 เท่า ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล พึงหวังผลทักขิณาได้100,000 เท่า ให้ทานในบุคคลภายนอกผู้ปราศจากความกำหนัดในกามพึงหวังผลทักขิณาได้100,000 โกฏเท่า ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พึงหวังผลทักขิณานับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานในพระโสดาบัน ในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง ในพระสกทาคามี ในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง ในพระอนาคามี ในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง ในสาวกของตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ ในพระปัจเจกพุทธะ และในตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อานนท์ก็ทักขิณาที่ให้แล้วในสงฆ์มี7อย่างคือ ให้ทานในสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่หนึ่ง ให้ทานในสงฆ์สองฝ่ายในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว นี้เป็นทักขิณาแล้วในสงฆ์ประการที่สอง ให้ทานในภิกขุสงฆ์ นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่สาม ให้ทานในภิกขุณีสงฆ์ นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่สี่ แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุและภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่ห้า แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่หก แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่เจ็ด อานนท์ก็ในอนาคตกาลจักมีแต่เหล่าภิกขุโคตรภูมีผ้ากาสาวะพันคอเป็นคนทุศีลมีบาปธรรม คนทั้งหลายจักถวายทานเฉพาะสงฆ์ได้ในเหล่าภิกขุทุศีลนั้น อานนท์ทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์แม้ในเวลานั้นเราก็กล่าวว่ามีผลนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ แต่ว่าเราไม่กล่าวปาติปุคลิกทานคือการถวายเจาะจงบุคคล ว่ามีผลมากกว่าทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์โดยปริยายไรๆเลย